สวัสดีค่ะ จากช่อง Handmade by mee นะคะ วันนี้เราจะมาชวน เพื่อนๆถักเสื้อลายสับปะรดกันแบบนี้นะคะ นี่เนาะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือคนถักลอง ขึ้นแล้วก็ถักดูหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ อย่างนี้เนาะ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ แอดคลิป แต่ก็ยัง ฝึกถักลายนั้นลายนี้อยู่ นี่นะคะ อันนี้ตัวนี้56ห่วงนะคะ ใช้ทั้งหมด56ห่วง เดี๋ยวขอดูแพท แป๊บนึง แพทก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ อันนี้ใช้ทั้งหมด56ห่วงได้14ลายนะคะ จะได้สับปะรด แบบนี้นะ14ลูก อกประมาณอยู่ที่34ถึง36นิ้วนะคะ อันนี้ลองถักตัวเล็กดูก่อนเนาะว่า ถ้ามันขึ้นถักเสร็จแล้วโอเค เดี๋ยวจะ ตัวต่อไปเราก็ ขยายตัวใหญ่กว่านี้เนาะ นี่นะคะ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยเนาะ ไหมที่ใช้วันนี้จะเป็นไหม NR2 เส้น18นะคะ ซื้อมาจากใน Facebook นะ เดี๋ยวจะบอกชื่อร้านไว้ให้ใต้คลิปนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาต มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เราจะทำทั้งหมด56ห่วงนะคะ เข็มที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น เข็มเบอร์ 1.10 นะคะ หรือเบอร์ 5 เนาะ ด้ามแบบนี้นะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ด้ามธรรมดาก็ได้นะคะ ด้ามเหล็กธรรมดา นะใช้ด้ามเหล็กธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะ ใครจะใช้เบอร์ใหญ่เบอร์เล็กกว่านี้ก็ได้เนาะ เริ่มต้นเราขึ้น โซ่5นะคะ 1 2 3 4 5 ทำโซ่5แบบนี้เนาะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วก็ทิ่มลงไปใน โซ่หลักแรกนี้นะที่เรา แล้วก็ดึงไหมมาปลดหนึ่ง ปลดหนึ่งดึงให้ตึงให้สุดอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เนาะ นี่นะคะ เราได้มาแล้วเนาะ1ห่วง ต่อไปก็โซ่4 1 2 3 4พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วก็ แทงไปตรงนี้เฉียงๆตรงนี้นะคะ จะมีมุมเนี่ย แล้วก็ปลด สองอย่างนี้นะคะ นี่นะแล้วก็จะได้สองห่วงอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ทำไปอีก 1 2 3 4พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็แทงเฉียงๆเข้าไปในนี้นะคะมันจะเป็นสองเส้นอยู่เนาะ ถ้าเราถักเราก็จะมองเห็นอยู่ พอมอง 1 2 3 4นี่ค่ะ นี่เนาะมันจะมีเส้นตรงนี้อยู่นะคะ แทงเฉียงๆเข้าไปตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ทำไปเลยนะคะให้ได้ทั้งหมด56ห่วงนะคะ ถ้าใครอกใหญ่กว่านี้เดี๋ยว จะบอกรายละเอียดไว้ให้ ที่ใต้คลิปนะคะอย่างนี้เนาะ นะคะทำก็จะได้ห่วงมาเป็น หน้าตาแบบนี้1 2 3 4พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็แทงไปเฉียงๆปลด1ปลด2อย่างนี้นะคะแล้วก็1 2 3 4เพื่อนๆก็ทำไปให้ครบเลยนะคะให้ได้ทั้งหมด56ห่วงเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันนะคะ นี่นะคะพอเราทำ เสร็จ56ห่วงแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมให้เป็นวงกลมนะคะ เวลาจะเชื่อมเราต้อง ไล่ให้ดีๆนะคะอย่าให้มันบิดเนาะแต่ไหมไอเนี้ยจะไม่บิดนะคะไม่เหมือนไหมอีกยี่ห้อหนึ่ง ที่เคยถักอยู่ใช้ประจำ จับเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ ดึงมาอย่างนี้นะคะ ไหมอันนี้จะไม่บิด จะถักง่าย ให้สังเกตว่าก็คือด้านโซ่กับด้านโซ่นะคะนี่นะมันจะเป็นด้านโซ่นะ แล้วก็ เข้าไปในหลักแรกนะคะ แล้วก็เชื่อมเนาะดึงไหมลอดผ่านขึ้นมา ไม่ออกเสร็จแล้ว นี่นะคะ พอเชื่อมได้เสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็ จะเลื่อนห่วงให้ไปอยู่ตรงกลางเนาะ ทิ่มเข้าไปแล้วก็ ดึงผ่านขึ้นมานะคะเลื่อนให้ไปอยู่ตรงกลางเลยนะคะ พอได้มาถึงตรงกลางแล้วนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ทิ่มลงในช่องถัดไปนี้นะคะ นี่นะ ทำพอ1คอลงในช่องถัดไปนะคะ4ครั้งนะคะ1 2 3แล้วก็4พอ4เสร็จแล้วก็โซ่2นะคะ โซ่2แล้วก็ทำพอ1คออีก4ครั้งลงในช่องเดิมนะคะ2 3 4แบบนี้นะคะ นี่นะ พอได้4แบบนี้เราจะถักด้านที่เป็นโซ่นะคะสังเกตดีๆนะ ด้านเป็นโซ่จะโค้งๆพอได้4แล้วเราก็ มาเอ็กลงใน ช่องโซ่ถัดไปนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง ทำพอ1คอในช่อง ถัดไปอีก4ครั้งนะคะ2 3 4พอ4แล้วก็โซ่2นะคะ โซ่2แล้วก็ พอ1คอลงในช่องเดิมอีก4ครั้ง นี่นะคะ แล้วก็ X ลงในช่องถัดไป แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะพอ1คอลงช่องถัดไป เราก็จะทำวนซ้ำๆแบบนี้ไปให้ จบแถวเลยนะคะ เนาะ3 4 1 2อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ไปให้ รอบให้จบแถวเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนที่จบแถวนะคะ แล้วก็อีก นี่นะคะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบแถวอีกทีเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ทำมาถึง ช่องสุดท้ายแล้วนะ โซ่สองนะคะแล้วก็ คอหนึ่งคอลงช่องเดิม พอได้4แล้วนะคะแล้วก็ มาเอ็กลงตรงนี้เนาะที่เราขึ้นต้นไว้ที่แรก แล้วก็ดึงไหมลอดผ่านมาเลยนะคะ นี้เราก็จะเลื่อนห่วงเนาะ ให้ มาอยู่ตรงกลางเพราะว่าเราจะขึ้นตรงกลางนะคะ เลื่อนให้มาอยู่ถึงกลางโซ่ตรงนี้เลยนะคะ เนาะมองเห็นไหม นะคะ เราก็เลื่อนห่วงมานะ หมายถึงตรงกลางโซ่นี้เลยนะคะ นี่เนาะ พอมาถึงตรงกลางโซ่นี้แล้วเราก็ขึ้นโซ่3ค่ะ3โซ่3แล้วก็ พอหนึ่งคอ ลงไปในช่องเดิมนี่นะคะ อีก2ครั้ง รวมโซ่ก็จะเป็น3นะคะ นี่นะ รวมโซ่ก็จะเป็น3นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะพอเราทำขึ้นมาแล้วเราก็ทำพอ1คอลงไปอีก2ครั้ง มันก็รวมโซ่3ที่เราขึ้นมันก็จะเป็น3หลักนะคะ ตามด้วยโซ่2เนาะ แล้วก็พอ1คอลงไปในหลักเดิมอีกนะคะ3ครั้งค่ะ1 2แล้วก็3อย่างนี้นะคะ นี่นะคะงานเราก็จะเป็นแบบนี้เนาะ งานเราก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะ โซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม ลงมาตรงนี้เลยนะคะ ข้ามมาหลักนี้เลยเนาะ3ครั้งค่ะ ทำ3หลักนะคะ นี่เนาะ ตามด้วยโซ่5นะคะ1 2 3 4 5โซ่5แล้วก็ทำพอ1คอลงไปในช่องเดิมนะคะ3ครั้ง1 2 3แบบนี้นะคะ นี่เนาะงานเราก็จะมาแบบนี้ อันนี้โซ่2แล้วก็โซ่2แล้วก็โซ่5นะคะ ตามด้วยโซ่2พันหัวเข็มพอ1คอข้ามมาหลักนี้นะคะ นี่นะ ข้ามมาหลักนี้เลยนะคะ3ครั้งนะคะพอ1คอ แล้วก็โซ่2ค่ะ โซ่2แล้วก็พอ1คอลงหลักเดิมอีก3ครั้งนะคะ3ตามด้วยโซ่2แล้วก็พอ1คอลง หลักนี้นะคะ เราจะทำสลับ ไปแบบนี้นะคะโซ่2โซ่5โซ่2โซ่5อย่างนี้นะคะ ตามด้วยโซ่5 1 2 3 4 5อย่างนี้นะคะ แล้วก็พอ1คอลงหลักเดิมอีก3ครั้ง นี่นะคะเราจะทำวนซ้ำอย่างนี้ไปให้รอบแถวเลยนะคะ2นี่ค่ะเราจะทำแบบนี้ไปให้รอบแถวเลยเนาะ หน้าตาของแถวที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ โซ่2โซ่5โซ่2โซ่5อย่างนี้นะคะตรงกลางนี้ก็จะเป็นโซ่2ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวทำไปให้จบแถวเรามาดูกันตอนจบแถวอีกทีหนึ่งเลยนะคะ นะคะพอเราจบแถวนะคะ อันนี้เรามาถึงนั่นเนาะ เราจะต้อง ดูตรงนี้ให้ดีๆนะคะ <coughs> ขอไป ที่เราถักก็คือมันจะเป็นโซ่2สลับกับโซ่5นะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้เนาะ นี่คอก็จะเล็กๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า เสื้อตัวเล็ก อันนี้เข็มเบอร์ 1.1 ก็จะเล็กอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น ตัวนี้จะเป็นเข็ม 1.5 ก็จะกว้างกว่า ไหมอันเดียวกันแต่ว่าเข็มคนละเบอร์นะคะ แต่นี้ที่ถักตัวนี้เพราะว่า จะได้ จบแถวง่ายๆ นี่นะคะ ทีนี้เราจะมาขึ้นตรงฐานสับปะรดนี้นะคะ เราก็ นับดูให้ดีๆนะคะ อันนี้มันจะสามารถยืดได้อีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปรีดไหมมันก็จะยืดออกอีกนะ เดี๋ยวเราก็มาจบแถวกันนะคะ งั้นเรา ไอ้นี่ เอาไอ้นี่มาร์กไว้จุดเริ่มต้น โซ่2นะคะ ก็มาเชื่อม แล้วก็ ดึงไหมลอดผ่านมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็ เลื่อนห่วงมาตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ เลื่อนโซ่นะ เลื่อนโซ่ให้มาอยู่ตรงกลางนะคะ นี่นะ แล้วก็ขึ้นมาโซ่3ปกติค่ะ ขึ้นโซ่3แล้วก็พอ1คอลงไปในช่องเดิม ลงไปในช่องเดิมอีก2ครั้ง รวมโซ่มันก็จะเป็น3นะคะ โซ่2ค่ะ โซ่2นะคะ แล้วก็ทำพอ1คอ ผ่านหัวเข็ม1ครั้ง ลงไปในช่องเดิมอีก3ครั้งนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยเนาะ มันจะเป็นตัวเหมือนขั้นลูกสับปะรดนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เนาะ แล้วก็ตามด้วยโซ่2ค่ะ อันนี้เราจะขึ้นฐานสับปะรดกันแล้วนะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอ <coughs> ลงไปในช่องนี้นะคะ โทษทีเจ็บคอ ทำลงไปทั้งหมด9ครั้งนะคะ นี่เนาะทำลงไปในช่องโซ่5เนาะ2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9พอ9เสร็จก็โซ่2นะคะ นี่เนาะ โซ่2แล้วเราก็ พอหนึ่งคอลงมาช่องนี้ค่ะ ทำแบบเดิมนะคะ3ครั้ง นี่เนาะ ลงไป3หลักแล้วก็โซ่2แล้วก็พอหนึ่งคอลงในช่องเดิมอีก3ครั้ง นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่2นะคะ ตรงนี้เป็นโซ่5เราก็จะทำฐานสับปะรดนะคะแล้วก็ ผ่านหัวเข็ม1ครั้งทำลงไปในช่องนี้9ครั้งนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9นี่นะคะ2 4 6 8 9แล้วก็โซ่2ค่ะ แล้วก็มาทำพอหนึ่งคอ3ครั้ง ลงในช่องนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะเหมือนตัวขั้นลายนะคะเราก็จะทำ แบบเดิมอย่างนี้นะคะวนซ้ำไปรอบๆให้จบแถวเลยนะคะ แถวนี้แถวที่3แล้วเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะมันก็จะเป็นลักษณะงานแบบนี้เพื่อนก็ทำซ้ำไปให้จบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบแถวหนึ่งเนาะ นี่นะคะ เราก็ถักมาจนถึง สุดแถวแล้วเนาะก็จะได้ประมาณนี้เนาะงาน นี่นะคะ สำหรับแถวที่3นะ1 2 3แล้วก็ เชื่อมต่อนะคะโซ่2ก็ดึงไหมลอดผ่านขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็จะเลื่อนโซ่ให้มาอยู่ ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นโซ่3นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอลงไปใน ตรงนี้อีก2หลักทำเหมือนที่เราเคยทำนะคะ ตรงนี้จะทำเหมือนเดิม เลยนะ แล้วก็โซ่2ค่ะ โซ่2แล้วก็พอหนึ่งคอ ลงไปในนี้อีก3ครั้ง แบบนี้นะคะ นี่เนาะ แล้วก็โซ่2ค่ะ แล้วเราก็จะทำพอหนึ่งคอลงตรงนี้นะคะ ทุกหลักเลยนะคะ9หลัก ในการขั้นด้วยโซ่1นะคะ นี่เนาะ พอหนึ่งคอนี้แล้วก็โซ่1นะคะ แล้วก็ ทำไปอีก แล้วขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ทำอย่างนี้เลยนะคะให้ครบทั้ง9หลักเลยเนาะ แบบนี้นะคะ โซ่ นี่นะคะ มองเห็นไหม นี่นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอ นี่นะคะแบบนี้เนาะ งานเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะ คั่นด้วยโซ่หนึ่งทุกหลักเลยนะคะ2 4 6 8 9 6นะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ คอหนึ่งคอลงในช่องนี้นะคะ ทำ3ครั้งนะคะ แบบเดิมเลยเนาะแถวนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะ ยังไม่ได้แยกนะคะ แล้วก็โซ่สอง ถักไปถักไป มือก็เริ่มจะจับเข็มไม่อยู่แล้วนะคะนี่เนาะ แล้วก็โซ่สอง ตรงนี้ก็ทำแบบเดิมนะคะ นี่เนาะเดี๋ยวเราจะจบกันไว้ที่แถวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะถักกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะเดี๋ยวเรา อันนี้ถึงแถว1 2 3 4อันนี้เราถึงแถวที่4แล้วเนาะ เดี๋ยวแถวที่5เราจะมาต่อกันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแถวนี้เราก็จะถัก วนรอบไปอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับแถวที่4เนาะ นี่นะคะแล้วก็โซ่หนึ่ง ทำแบบนี้ให้รอบแถวเลยนะคะ นะ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องอกใครที่อกใหญ่กว่านี้นะคะ ต้องเพิ่มห่วงเท่าไหร่เดี๋ยวจะอธิบายไว้ให้ที่ใต้คลิปเนาะ ใครจะใช้เข็มเบอร์ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ ถ้าเสร็จแล้วน่าจะอยู่อก34 36 32ก็ใส่ได้ค่ะอยู่ที่ เข็มด้วยเนาะ ไหมเท่ากันเข็มไม่เท่ากัน นี่นะคะแล้วก็ โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอลงตรงนี้อีก3ครั้ง นี่นะคะ โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอลงตรงนี้ โซ่หนึ่ง ก็โซ่หนึ่ง นี่นะคะ เพื่อนๆก็ถักไปให้จบแถวนี้เลยเนาะ เดี๋ยวแถวที่5เราจะมาต่อกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ จะจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ยังติดตามรับชมแล้วก็ ยังกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ นี่นะ ก็โซ่สองแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ งานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ สวัสดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดถูกใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ